ก็ทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยครับ เฉพาะด้านนอกนะ ก็เนี่ยแหละ ก็เลยเอาเข้ามาในห้องเรียบร้อยครับ เนี่ยที่เรารับมาก็จะเป็นชุดประมาณนี้ครับ มีเสียงไทยบ้าง รับซับไทยบ้างเป็นบางเรื่องนะครับ บางเรื่องก็เป็นปกสวมนะครับ แบบเนี้ยสวยๆคมๆนะครับ เอาไปสะสม เอาไปเรียงกันตั้งโชว์สวยเลยครับผมว่า แล้วแผ่นด้านในค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่มีขนแมว หรือถ้ามีผมก็จะจัดไปอีก อะไร อีกราคาหนึ่งนะ เนี่ยครับ พวกกล่องชำรุดก็จะเปลี่ยนให้นะ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนให้ เนี่ยให้ดูคร่าวๆนะครับ เนี่ย สวยๆเลย เสียงไทยอันนี้มือหนึ่งด้วยนะ ซีลไม่ขาดด้วย แผ่นไม่หลุดเลยนะ มันมีหลุดแหละ แต่ว่าน้อย ผมก็จะแกะเป็นตีว่าเป็นมือสองไปเลยนะ เพราะบางแผ่นมันขูดกับกล่องมันจะเป็นมือสองอ่ะ ผมว่าตีเป็นมือสองเลยแล้วกัน เนี่ยครับ แผ่นแท้สวยๆครับ ถ้าใครอยากได้หนังแผ่นแท้ หรือใครมีแล้วอยากรู้สึกว่ามันรกบ้าน รู้สึกว่ามันเยอะแล้วนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมรับซื้อครับ พวกละแวกโคราชเนี่ย ไปรับถึงหน้าบ้านเลยครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาส่งมันรวมส่งมาด้วยไง เขาส่งก็เขาก็คิดตามจริงมา ก็ไม่ซีเรียสอะไรครับ เพราะว่าเราก็ไม่สะดวกงานเราก็มีนะครับ เย็นมาเราตกเย็นมาปุ๊บเราก็กลับมาแกะกล่องที่บ้าน แล้วก็เช็คของ คือไม่มีเวลาแบบลงเลยหรืออะไรพวกนี้เลยนะครับ แม้แต่เวลาดูหนังก็ดูบันละเรื่อง ยังไม่ถึงเรื่องเลยบางที เนี่ยครับ สวยๆเลย บางเรื่องก็ผมก็เก็บเองนะ ผมยอมรับ ผมถึงผมจะเป็นพ่อค้าแต่ต้องยอมรับว่าก่อนจะมาเป็นพ่อค้าทุกวันนี้ ก็เคยชอบหนัง เคยดูหนังซื้อหนังอะไรราคาเต็มมาก่อนนี่แหละนะครับเนี่ยอย่างเรื่องเนี้ย Match Point เนี่ยผมว่าจะเก็บเองซะหน่อยนะครับ เคยมีเป็นแผ่นไม้แท้อยู่นะ แต่ตอนนั้น แต่ก็เอาไปขายทิ้งหมดแล้วชุดนั้น เนี่ยครับ แท้ๆสวยๆเลยครับ ไอ้กล่องนี้ก็เป็นเซตเดียวกันที่มานะครับ น่าจะประมาณ 95 เรื่องมั้ง เนี่ยปกสวมสวยๆเลยครับ คมๆไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรชำรุดหรืออะไรหรือฉีกขาดเลยอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะ ลองเอาเลือกกันไปดูครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเนี่ยบางเรื่องหนังอินดี้หนังฟอร์มเล็กผมบางที เห็นมันน่าสนใจผมก็เก็บไว้ดูเองนะเนี่ยบางทีมันไม่มีปกสวมไม่มีอะไร มีแบบ2ภาษาผมเก็บไว้ดูเอง ที่มันน่าสนใจไงเราไม่เคยรู้ไม่เคยดู เห็นปกมันน่าสนใจก็เก็บไว้ก่อน เชื่อว่า ก็น่าจะมีคนคิดประมาณนี้เหมือนกันที่เวลาซื้อหนัง แบบเห็นเอ้ยหนังเรื่องนี้มันเหมือนเคยเห็นในสปอยหนังหรืออะไรเงี้ย ก็เลยอยากดูหรือซื้อไปดูเต็มๆอะไรเงี้ย บางทีมันหาดูในสตรีมมิ่งหรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยได้นะครับ ผมก็ไม่ เข้าใจเหมือนกันบางทีพากย์ไทยเนี่ยอะอย่างเรื่องพากย์ไทยอะ บางเรื่องอะเราดูในแอปดูหนังใช่ไหมอะมันไม่มีพากย์ไทยเสียงนี้เว้ย แต่ไอแบบรูปแบบแผ่นมันมีเนี่ยมันรู้สึกว่ามันพิเศษไง นี่หนังไทยก็มีนะเนี่ยนี่น่าสนใจนะเรื่องนี้ผมว่าจะอยากดูอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่ก็อยากดูอะหนังไทยมันพิเศษหมดอะ ไม่ใช่ไม่ส่งเสริมหนังไทยนะดูหนังไทยเหมือนกันครับ หนังไทยผมก็ดูอยู่ เป็นไปได้อยากจะเก็บแบบคอลเลกชันหนังไทยเรียงกันไว้ น่าจะสวย เนี่ยพระนเรศวรก็มาหมดครับ เนี่ยมือหนึ่งห่อในซีลมีมาหมดครับ ถ้าใครแบบว่าสนใจหรือแบบอยากปล่อยเห็นว่ามันรกบ้านผมว่า จัดการ ซื้อมาให้หรือไปรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ เนี่ยละแวกโคราชเนี่ยครับ ติดต่อมาได้ครับเนี่ย โอเคครับประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆครับ สวัสดีครับ